เฮคือแบบว่าเนี่ย เห็นเปล่านะครับเห็นไหม
เรื่องของ
เห็นไหมเห็นไหม
ในไทรอยด์
เห็นผมไหมแป๊บหนึ่ง นะครับ
ไทรอยด์ ดิฉันก็เพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ย เห็ดสามอย่างช่วยได้ไหมคะ
แล้วรู้ได้ไงเป็นเนื้องอกในไทรอยด์
โอ้ย
ไปหาหมอมาเลย เอาอย่างนี้ในบรรดาเนื้องอกทั้งหลายแหล่นี่นะ อะไรที่มันมีเป็นส่วนเกินในร่างกายนึกอะไรไม่ออกต้มเห็ดสามอย่างไป นะครับเอาเห็ดสามอย่างปรุงเป็นอาหารต้มหรือต้มน้ำต้มเป็นเครื่องดื่มมากินไปก่อนนะครับ
โอเค คือมัน ยากนะ เนี่ย
ปัญหาเกี่ยวกับต่อมแปลกๆชื่อแปลกๆเนี่ยนะต่อมหมวกไตต่อมไทรอยด์ต่อมไร้ท่อทุกชนิดเนี่ย
มัทธาติดกัน
กินน้ำกระชายไว้
สอง แม่ตัวนะมัทธาที่เอามา
เพราะความผิดของต่อมทั้งหลายในตัว
ไอ
น้ำกระชายมันจะไปคุมเอง
อ่ะ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องต่อมทั้งหลายนะ
ยาก เยอะ
ต่อมลูกหมาก
ค่ะ
เลย
นะครับ
นี่ก็คือ 1 นาที
มีคำว่าต่อมต่อม ต่อมอะไรก็ได้นะครับต่อมเป็นอะไรกินน้ำกระชายไว้
คือต้องจัดเก็บ เป็น อย่าง
นะครับ มีคำว่าต่อมเกิดขึ้นในร่างกายนะครับนึกถึงน้ำกระชายมีคำว่าเนื้องอกเกิดขึ้น
โอ้นี่หนว ดของ Wither Storm
ให้นึกถึงเห็ดสามอย่าง
ต้องใส่
อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่กินอะไรเลย
ตอนนี้พออาจารย์เดี๋ยวนะคะอาจารย์ให้คำจำกัดความ
คือ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ หัก
คำว่าเห็ดสามอย่างนอกจากเนื้องอกมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ตาย
ก็ซี
เย้
ด้วยนะคะ
มะเร็งเนื้องอก
คือต้อง
นะครับ
ใช้
ทีนี้เรื่องของล้างไขมันล้างพิษที่ตับอะไรทำนองนี้อาจารย์เคยพูดถึง
มีหัววิเตอร์อยู่เหลือ
ไขมันในตับ
ถูก
พิษในตับเนี่ยเห็ดสามอย่างมันก็ล้างได้นะครับส่วนไขมันในตับ ตับไม่ถึงกับขนาดมีพิษมากมายนะครับมีไขมันในตับ ขมิ้นชันกับไอโอดีน
มีของที่จินตนาการ
คนจะเป็นเยอะก็ใส่มันไปไม่หลายขนาดนะเป็นอาหารจะเป็นอะไรไป
ไว้อย่างเช่น
นะครับก็กินเข้าไปเถอะ
มันมีแค่ตัวเดียวคือโรบอทวิเตอร์สตอร์ม
มาพูดถึงเรื่องของ
วันนี้ใส่กางเกงขายาว
คอพอก
เดี๋ยว
นะครับ
เนี่ยใส่
มันก็มาจากต่อมไร้ท่อ
ยา วยาว
ทีนี้คอหอยพอกกับไทรอยด์
ยาวไหม ครับทุกคน
ตัวเดียวกัน
คอมเมนต์ด้วยนะ
ตัวเดียวกัน
คอมเมนต์เยอะๆเลย
นะครับก็คล้ายๆกัน
ผมขอให้ทุกคน
จะแยกกันยังไง
ติดตามประมาณ 20,000 คนได้เปล่าครับ
คนถามคนเดียวกัน
ถือว่าโควิดหายใช่ไหมครับ
กินน้ำกระชายคอพอก
ผมจะได
โอ้
้
ใช่
เล่นเกม Minecraft ให้ทุกคนโชว์ดู
คอพอกมาจากระบบดูดซึมข้อเสีย
อันนี้ก็ประมาณ2 นาที
ส่วนใหญ่เราจะได้ยินทฤษฎีตั้งแต่เด็กว่า
ถ่ายประมาณ2 นาทีเนาะ
คนพอกคอพอกเนี่ยเพราะขาดไอโอดีน
โอเค
คนอีสานจะเป็นเยอะ
ใช้ไปเรื่อย
เพราะว่าอาหารทะเล ดิฉันมีความเชื่อตั้งแต่เด็กๆ
ใช่
เขาสอนมาอย่างนั้น
เรื่อย
แต่จริงแล้ว ไม่เกี่ยวกับคนอีสาน
แต่แถว
ไอโอดีนในปลาร้าเนี่ยเยอะกว่าอาหารทะเล
อ้าวในปลาร้าก็มีไอโอดีน
เสร็จเลยนะ
ใช่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น คนคอพอกปรากฏว่าเอาว่าในประเทศไทยเนี่ยนะ
ได้
คนจังหวัดไหนเป็นคอพอกมากที่สุดรู้ไหม
เยี่ยม ดี นะครับ
คนมหาชัย
ทุกคนสามารถ ที่จะไปดู ช่องนะครับที่ติดตามนะผมติดตามเยอะมากทุกคนอาจจะอยากดูไหม
ร่างกายไม่สามารถดูดซึมไอโอดีน
จะมีช่องจิตทั้งนั้นเลย
เป็นคอพอก
ดีนอันเนี้ย ผมชอบมีช่องที่ผมชอบมากคือเป็นช่องประเทศไทยช่องหนึ่งนะ
แต่มันดูดซึมอะไรไม่ได้ เพราะว่าชอบกินของผัดน้ำมัน
ช่องท็อปปี้ทอส
นะครับคนจังหวัดชายทะเลกลับเป็นคอพอกมากกว่าคนทางเหนือ
แอฟเอล แล้ว แป๊บนึง
นะครับเพราะจริงแล้วไอโอดีนเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในอาหารทะเลในผักผลไม้มันก็มีไอโอดีนได้
แล้วก็ แค่นี้มันมีสองช่องที่ผมชอบมาก
ในกระชายก็มีไอโอดีน
เดอะบีก็ชอบนะ
นะครับ
ก็เหมือ
มันไม่ได้ไป
นแอฟเอลอะเขาจะแอฟเอลจะถ่ายเกี่ยวกับ Roblox อะ
ทะเล แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ขาดคือระบบดูดซึมเขาเสีย
Roblox รู้จักไหมพอดีผมไม่ได้โหลดมาเล่นเนื่องจาก
เพราะฉะนั้นเวลาที่เป็นคอพอก
ผมรู้จักแต่ว่าผมไม่อันนี้ก็ผ่าน 3 นาทีนะครับ
ขอให้งดของทอดน้ำมันของผัดน้ำมัน
อันนี้ก็4 นาทีนะ
อันดับแรกเลยนะแล้วไปล้างระบบดูดซึมด้วยนะครับ พอร่างกายมันดูดซึมไอโอดีนได้เนี่ยมันก็หายคอพอกเอง เพราะฉะนั้นถ้าไม่พูดเรื่องคอพอกมาเนี่ย ใครกินกระชายไปบางทีไม่ได้ผล ต้องขอมีคอพอกร่วมด้วยแปลว่าระบบดูดซึมเสียนะครับ
เป่าเป่า เป่า เป่าเป่า เป่า
ก็ยังต้องย้อนกลับมาเรื่องของ
เป่าเป่า เป่า
ต้นนะคะที่อาจารย์บอกมาตั้งนานแล้ว
เป่าเป่า
เอาคนประเทศลาว
เป่าเอา
คนประเทศลาวเนี่ยไม่มีพื้นที่ติดทะเล
เป่า เป่าเป่า
นานทีปีหนถึงจะได้กินของทะเลจากบ้านเรา นะครับ แต่ไม่ค่อยมีคนเป็นคอพอก
เป่า เป่าเป่า
อากาศมันเค็มเค็ม
มา
เพราะเขาไม่ได้ค่อยกินของผัดน้ำมัน คนลาวไม่มีข้าวเหนียวจิ้มแจ่วส้มตำปลาร้าใบมะยมอยู่แค่นี้เขาอยู่ได้ชีวิตเขาอยู่ได้
โอ้ เจ็บเอว เมื่อตอน
แต่บ้านเราเป็นคอพอกเพราะว่า
ตอนช่วงเที่ยง ช่วงบ่ายๆนะ
คนแถวชายทะเลชอบกินอะไรผัดผัก
ผมไปขี่จักรยานแล้วล้มด้วย
นะครับ หอยหลอดผัดฉ่า อย่างเงี้ยมันจะไปดูดซึมสารอาหารได้ไง
ไม่หักไม่หักไม่หัก ไปใจ
ชอบจะกินของผัดน้ำมัน นะครับ นี่ไม่ได้แจ้งเลยว่าผู้ฟังท่านนี้ที่ถามมาอยู่จังหวัดอะไรนะครับ
สำหรับใครที่เป็น FC ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ
แต่ลอง ตรวจสอบดูว่าท่านกินของผัดน้ำมันบ่อยไหมเลิกซะ
โอเค อันนี้ก็คอมเมนต์หรอก
แล้วก็ล้างระบบดูดซึมแล้วคอพอกจะหายนะครับ
อืมง่ายๆเอง
ครับ
ค่ะเอาค่ะตอนนี้มาเรื่องของสะเก็ดเงินบ้างนะคะ
ได้ แป๊บ